เด้อกินน้ำหวานเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ข้างบ่
น้ำหวานบักอึกับสักครู่ จะว่ามันหน่อยใช่ว่าน้ำโอ้
ให้มันแข็งกว่าหั่นน่ะมันแซ่บ
เออแขนก็เนี่ยกับมันกัดจนมันก็แขน น้ำหวานบักอึ กับสักครู่ อยู่ในถ้วยก็ได้ โอ้ตอนมื้ออื่นในเรื่อง <laughs> กินข้าวละตู้นี้เราอยากข้าวเอาสบายนี่แน่ กินนะก็ได้
อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวนำกันมื้อนี้ ดักข้าวแห้ง เพราะว่ากินก่อนเมียแล้ว เบาหวานรุดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เส้นทุดๆเลยนะ อืม ต้องกินก่อน
กินน้ำหวานพี่น้องหนึ่งเพิ่นเพิ่นปิ้งซี้น ปิ้งซี้น นี่ในถ้วยน้ำหวานค่อยก็ได้ น้ำหวานยังห่อนอยู่ดอก ฮักกะต้มแล้วกินนี่ สบายดีสวัสดีพี่น้องหมู่บ้านนี่บ่ได้ลงคลิปบ่ลงว่าลงน้อยหนึงเนาะ
ลงบ่หรือบ่ได้ลงลงหน่อยหนึ่งเนาะ
อืมลงน้อยหนึงอืม บ่มีคลิปสิลง
แน่ๆล่ะพ่อแม่พี่น้องจำบ่ค่อยได้
พี่น้องเอ้ย
หลงลืมลืม
บ้านนี้ก็บ่มีคลิปสิลงลงมันยอมมันอยากกินหมี่ กินต้มหมี่มื้อนี้ก็กินข้าว น้ำหวานน้ำหวานบักอึ
อืมแม่นน่ะเนาะกินต้มมีหวานเนาะ
อืม มามากินน้ำกันปิ้งซี้น เพิ่นก็กินปิ้งซี้น นี่จะกินน้ำหวานก็จะกินน้ำหวาน น้ำหวานบักอึกับสักครู่
เป็นเส้นบ่มึง
มันบ่อยากมัน
บ่มัน มันน้อยเดียว
เพิ่นว่าเราว่ามันมันแต่ว่า มันน้อยหนึงคือซ้ำของเฮาหั่นล่ะ
อืม
นี่บักอึ ต้มนะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะอยาก สิปลูกปีนี้นะเราขายเอื้อยเราขาย เราขายอันบักอึแก่นะ เรามาให้ ทำของกับเพื่อน
<coughs>
แบบเดียวของกับเพื่อนน่ะ แบบเดียวกัน อันนี้ใช่น้ำปูนนะแข็งตุดๆอยู่ เนาะ ฮอด คันบ่มันบ่เย็นก็คือสิบ่แซ่บหรอกมันต้องเย็นอันน้ำหวานเนาะเนาะ
อืม
ขออนุญาตเอามือจับพี่น้องมันร้อน อืม
ข้าวใช่ปะ
ฮอดมื้อกำลังห่ม <laughs> ต้มมาสุกใหม่ๆกำลังห่มร้อนๆ มีเฮ็ดกระดอดช่องจักเทื่อใบเตยก็มีเฮ็ดกระดอดช่องใบเตยเออเฮ็ดสามชั้นก็ได้ข้าวขนมชั้น
อืม
ดองเฮ็ดขนมชั้นใบเตยอืมมันมีโคนตัวน่ะคนมัก
คนชี
ใช้มักสลีบ่ได้ใส่
คนยัง
มักอื้อน่ะ
มันมีคนวะ
มันเป็นเส้นอยู่เด้
<laughs> โอ้นี่แปลก <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เส้นมัน
อืม ซึ่งมันอึเอาคนมันหัวแปลกเลย
บัดมันไข่ดองมันมันเขานี่บ่เต็มหม้อแต่ว่ามันน้อยวะนะคือเด่นอดีตอยากขายอยู่ศูนย์นโพสคูขายอยู่อาคารส่วนอาคารเก่าเองนี่
อืม
ตะกี้แต่ตลาดอันบนตลาดอันอาพาอามาอันหยังอพาร์ตเมนต์
อืม
สามหั่นนะเขามีตลาดอยู่หั่นน่ะค่อยได้ขายน้ำหวานอยู่
อืมมือ อืม
จักบ่ทันเข้ามาติ
ครับ
เจ้าท่านมาแต่นอก
มันมีนอก
ก็บอกอันนั้นเจ้ายังอยู่นอกทำงานอยู่นอกก็ขายบัก <coughs> สักครู่แล้วก็เฮ็ดสิงคโปร์อันตัวดักแด้หั่นนะตัวลวกนะต้มหมักถั่วแล้วก็หมักสะดีคนมาซื้อข่อยหลายๆตะกี้ข่อยหลายเงินนะมีเงินนะตะกี้อยู่นโพก็ขายเครื่องขายน้ำหวานกั้งคันจ่องขายคันจ่องใหญ่ส่วนอาคารเก่าเอง
อืม อืม
กับอาคารสามยังน้อยสิบสี่สิบห้าปีว่าค้าขาขายหลังจากนั้นก็ยังไปอยู่เขตแปดเจ้าจะได้มา
อืม
จะได้เข้ามา
เบิดยังอยากพ่อแม่พี่น้อง
กินสิคือเก่า
กินชิ้นแห้งกินอืม ส้มปลาส้มปลาก็มีอยู่อิ่ม
ข้าวนี่พอบ่
หึ มาอีกแล้วบ่
มาอย่ามาหลายทาง มันถึงหลายโพดมื้อเช้าก็หลายเต็ม ติ๊บบักใหญ่ๆเลย
พ่อบ่นะ
มาถ้วยหนึ่งพอได้เอา บูชา ตักบาตรยามมื้อเช้า ตักบาตรใส่บาตรในคันครูบาเฮานี่แหล้ว
ตักตักบาทตัก
อืม
น้ำเย็นก่อนจะปากโค้ง
เออ มาโดเจียตัว จะกินเนี่ยบ่อยากกินเย็นๆน้ำแข็งก็มีเนาะอยู่ดอก
อืม หมดแล้ว
ใช่อีน่ามันเฮ็ดไว้เด้
อืมเนาะมัน
น้ำแข็ง อีหลามันเฮ็ดช่องกระป๋อง มักกินน้ำเย็น น้ำหวานพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดตัวดวง มื้ออื่นก็สิเฮ็ดตัวดวงใส่เฮ็ดแต่กระดวกใส่ เฮ็ดตัวดวงขายนั่น อยู่สุวรรณโพธิ์ได้ให้ สามสี่ โตนี่ได้ห้าบาทนั่นได้
ไป
บ่ได้ให้แพงหลายได้แล้วก็บักถั่วแล้วก็สักคู่แล้วก็แครอทซอง
อืม
แล้วก็ตัวดวงนั่นจัก สองสาม โต บางคนก็อยากได้ตัวดวงได้หลายมันมันเฮ็ดยากได้ตัวดวงมันยากอยู่ ก็บ่ยากดอกแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดแต่ดวงได้มันก็บ่หลายสีสีสีแดงสีม่วงอันนั้นน่ะ สี purple
โอ้ขอโทษ
เฮ็ดมันก็บ่ยากเนาะขายแพงคันคันห้าดอลนี่ก็ห้า ห้าบาทนี่ก็ห้าโต สองบาทนี่ก็สองโตสามบาทก็สามโตได้หั่นน่ะ ตักใส่น่ะ ใส่หลายบ่ได้ บางคนยังได้หลายมันก็บ่หลายแต่มันโตแพงมันเฮ็ดแพง คุณน่าสิเอาบักอื้อมันหั่นดอกมาเฮ็ดอัน อันบักอื้อยัดใส่เอ่อบักอื้ออันอิหยัง บักอื้อหยังก็เขาลืมละ
บวช
บวชบักอื้อ
บวชมันนี้
จะบักอื้อมันมาเฮ็ด บวชบักอื้อกิน
โอ้หนาวพ่อแม่พี่น้องเลย
มันต้องมีข้าวเหมาบ่มีข้าวเหมาใส่
หนาวแห้งๆ
กินแล้วล่ะ
หนาวหนาว
หนาวบ่นี่
อยู่นอกคนละหนาว
บ่แต่ว่าเดือนนี้หนาว
อยู่ในก็บ่หนาวเลย
ก่อนนี่ไข่หนาวอยู่
ว่าสู่พี่น้องพังอยู่นอกหนาวหนาวอ่ะ
เย็นนะ
วันเสาร์วันอาทิตย์โอ้ ลบศูนย์พ่อแม่พี่น้อง หนาวสุด
นี่ก็ยังหนาวอยู่หนาวมัน มันจะโนตกแล้วมันก็ลมมันก็จะหนาว
ๆประตู
คันตก
ประตูทางออกตัวนี้ไขบ่ได้เลยมันเย็นพ่อแม่พี่น้องมันปิด
คันชะโนตกอันมันบ่ลมมันโอ้ยบ่ได้หนาวอันมีใหญ่ๆบ่หนาวอ่ะ
หวานแห้งบ่น้ำหวาน
บ่กินละ
บ่เปลี่ยนลาย ฮ่า
น้ำบานมันบ่มันมี
ทั้งไอ้ปูก็กินบ่เบิดนี่
บ่ก็ยอมไม่กินนะเนาะ
ยอมอยู่
บ่แม่นยอมกินบ่เบิดก็เอาไว้กินมื้อหน้าเนาะ น้ำบานบักอื้อ บักอื้ออื้อ เจ้าให้เฮาบ่นอนน้อยๆนะของกับเพื่อนบ่เฮาเฮ็ดบวชนะของเพื่อนเนาะ
อืม อืม
น้อยน่ะก็มันเนาะนะฮะคือเฮาเก็บไว้แล้ว
นั่นน่ะมันอะไรมัน
คือเฮาเก็บไว้อยู่ว่าน้อยน้อย
มันแบบไหนมัน
ตอนนั้นน่ะสิปลูก คือว่ามันนั่นน้อยหนึ่ง เพื่อเพื่อ
ปลูกบ้านใส่น้ำตาลใส่ลงเบิก <laughs> เอาน้ำตาลพดเงามันนะพ่อแม่น้อง
น้ำตาลมันหวานแน่
น้ำตาลกับเป็นนัวตีใช่กัน ให้มันมีรสหวานรสนัว
จนว่ามันตายของข่อยปลูกเป็นนะ
ใส่เกลืออีกพร้อม
เนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ชุมชีชุมหาเดี๋ยวมันตายว่ะ
<laughs> แต่ว่าบ่ตายแต่พ่อแม่พี่น้อง อัน เป็นนัวน่ะเฮาหดต้นขี้ขี้ต้นหดขี้หูดต้น หดต้นขี้หูด งามเนาะ ใบใหญ่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องลองมึงเด้อ
ปีนี้เปลี่ยนทางทงกันที่นั่นถากตีอัน หากมันออก ตายก็ตายแต่ให้ลองเบิ่ง
บ่ตาย
อันนั้นมันหนัก หากดินพอมีมี
สิแบ่งปลูกสิดินนำลงบึก
ไปเดี๋ยวเอาพวกยางพวกบอก
ยังปลูกกับปลูกแล้วลองเบิ่ง สิพังลึกๆแน่
เอาทั้งไปชุบไป จะได้ทั้งอันนี้นะ เครื่องนึงจะเอาไปใส่ทางมันเอาไปทิ้งนะ
แตกเบิดแล้ว
บ่อันตัวตัดอันมันภูเขา
อืม
โอ้แทนที่สิเอาไว้ปกนั้นปกนี้ได้เพิ่นเอาไปทิ้งเพิ่นว่ามันใส่บ่ได้เพิ่นว่ามันปากมันดุ
ตัวไหน
ตัวตัดเครื่องหนึ่งนะ
กระปุยฮะ
จะเอาไปใส่ทิ้งจะเอาอันนี้มันง่วมนั้นง่วมนี่ก็เอาอันผ้ายางปกก็ได้อะผ้าห่มใส่ปกข้างในแล้วก็เอาอันผ้ายางอันถุงยางเอาถุงอันนี้ปกผ้ายางปกข้างนอกคนขายบ่อึด
มันได้โป้ไผ่เนาะ
มันยังกรอบนึงบ่กรอบแบบ
อืม
ของเฮาหันบ่บ่เป็น
อยู่บ้านนะมันกินไปบ่บ่บ่มีในอยู่เมืองนอกบ่กินในมีทุกหน่วยเนาะ
เขาบ่ฮู้ในมันมันมีนะบ่ฮู้ในมัน
เอาซีนนี่ไปกินเอามือกับแจ่ว
มื้อนี้กินไก่หลายๆ
ฮะ
มื้อนี้กินไก่แล้วว่ะ
เมื่อยนำของกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังก็บ่อยากเลยไก่ก็อิ่มปลาก็อิ่มหมูก็อิ่มส้มปลาก็อิ่มอืมจะกินกินกินมันบ่ได้กินแบบอาหารบ้านเรามันกินบ่เปิด
ไปอันนั้นปิดคลิปไป
อาหารบ้านเฮาน่ะกระปูหน่อไม้หน่อมันไปซั่น
กินน้ำหวานพี่น้องแซ่บๆ
อยากไปตักไปกินเหมือน
อืมบ่มีเวลากินเฮ็ดเวียก
อ่ะบายญาติพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอโทษที่ว่าบ่ได้ลงคลิปนั่นโอ้ยคันคันบ่สบายดีแต่จังบ่ได้ลงส่ำนี้ก็ลงอยู่ลงเล็กลงน้อยก็ลงไปพอให้พี่น้องเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใกล้ชิดกันจังซี่ล่ะอืมขอบมกขอบใจพี่น้อง นอนหลับฝันดีเด้อโชคดีปีใหม่